ต้องเอาผักตามมาเร็ว เอาละครับ สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนนะ วันนี้ก็มาพบกับผมกับช่อง NONPOR Channel นะครับเกือบไม่ได้กินนะครับเนาะ วันนี้ก็ มีแซลมอนครับชิ้นโตๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเอามือขวาจับดีกว่า <laughs> มือซ้ายบอกผิดโอ้ยส่งอยากแห้ง นี่ครับ อ่า อันนี้ก็ <laughs> อ่ะวันนี้มาแนะนำผักเอียงนะ ซา ซาลีลี่เออใหญ่ๆจังซี่นะโอ้โห คือจัง อิหยังดอกผักอิหยังวะ อู้ใหญ่แห้ง อือฮึ ย่างห่างมากก็เลยจัดมาครับอันนี้วาซาบิ เอ่ออันนี้สองห่อใหญ่ๆยาวๆนะอันนี้โซยุนะจ๊ะเออเอาประมาณนี้หลายๆท่านก็ฮู้จักกันดีแล้วแหละ หยอดนี่จักหน่อยเออ สิยุงสิหยังแน่ละมื้อนี้เอา เอาต้นใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ปาดเครื่องซะก่อน อันนี้แล่หนังมาแล้วนะครับตอนแล่หนังบ่ได้ เฮ้ยเกือบตก บ่ได้เบิ่ง อือฮึ นี่เอาหยับไปก่อนเคียง นี่ เป็นจังไดในใจเธอ <laughs> เอามาด่าดังนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จะได้เห็นกันจะจะนี่ จำมึงสิเนาะ โอ้ เพื่อ อ๋อ บ่ปานใดบ่ปานใด อืมส่วนซ้ำนี้เลยเนี่ย แม่นบ่น้อนี่เนาะ อ่ะ อ๋อ อืม โอ้ อืม สะใจ หลังๆมานี่มีแต่แนวทรงๆพี่น้อง <laughs> ว้าว ตำคอติดกันนึง อืม ยาวโพดเนาะ พักยัง <laughs> เอื่นซื้อยังเนี่ย ซาเลรี่เออเนี่ยโอ้คำมันยังสิล่ะเออเนี่ยอีลี่เอ้ยอีลี่อีลี่ <laughs> โอ้ยส่วนมันส่วน คือยังปนนี่พี่น้องเอ้ย อืมมือหยุมใส่พร้อมเนี่ยเป็นยังไงวะอืม ซาเลรี่พร้อมนะจ๊ะ จวดจ้ะ อืม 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 อ่า อืม เราต้องกินใจมัน นี่มันยาวโพด เพราะแม่นเครื่องปลาแบบนึง วางเรียงไว้นี่นี่แหละโอ้แม่สาวน้อยอยู่ตรงกลางนี่แหละเออ มีดห้อยใส่แค่ครั้งเดียวนะครับ อยู่ไว้เลย <laughs> ขึ้นดังตอนใหญ่ๆอย่างสิล่ะก้อยสาใจเนาะ อ่ายวนยวนยวนนี่ก่อนดึดลัดดึดลัดก่อนอือดึดลัดก่อน อืม นี่ ตำวาซาบิเหมือนกันนะ อือฮึนี่ว้า อืม โอ้มีสมองอย่างดีครับ โอ้โห อ่ะอันนี้ก็หลายเติบด้วยด้วย ข้างล่างจำ อันนี้โซยุข้างเทิงวาซาบิพี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อ น้ำลายแตกไปเลย ควบคุมอะไรได้ปะเนี่ย โอ้ โอ้ อืม กรอบมาก รสชาติคล้ายๆกับผักกาดหินว่าซั่นว่าอืม โอ้เบิดเลยวาซาบิข่อย เบิดเกลี้ยงถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่มีอยู่ เดี๋ยวอีกจะคำหนึ่งก่อนเดี๋ยวไปเอามาเพิ่มพี่น้อง เอ้าวะ อืม ต้องเอาผักตามมาเร็ว โอ้ โอ้ อื้อหือ มาแล้วครับอีกห่อหนึ่งเนาะ โอ้ย นี่มันกี่เปียตำรวจเลย อ๋อ สวัสด หยอดจังหน่อย มันหยิกเขียนพูด ข้าวเหนียวมาจำด้วยพี่น้องเอ้ย เออนี่ตุ๋ยจักซ้ำนี่พอ <laughs> มันสิยินดังโพดเดี๋ยวถอยต้องหาผักมาแกล้มก่อน เอาสิละ อืม โอ้ โอ้ปัญหาผักกินปนหลด ดาดดาดท้องจวดจวดจวดอยู่พี่น้องเอ้ย ขี่กระตือฟงจงลงแล้วบัดนี้ มาคำสุดท้ายนะครับ คลิปนี้ผมมีอย่างไร สวยสวยอย่างเดียวสวย อืมวาซาบิ <laughs> เหลือครึ่งหนึ่ง อืมเอา แปะลงไปในลิ้นเลย เดี๋ยวทำใจแป๊บนึงเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ โอเค โอเคดิยังเด้อเชอรี่เฟอร์รี่ผมก็ โอเคแล้วครับคลิปนี้ อ่ะที่เหลือเอากินกับป่นกันเนี่ย อ่าโอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะโอ้แซ่บแห้งขนาดเลยนะครับเนาะ ก็เปลี่ยนรสชาติเนี่ยจากการกินเนื้อดิบกินอ่าอย่างดิบๆมาคือกุ้งดิบกินกินอย่างนะก็มากินแซลมอนดิบๆนะเบยแซลมอนว่าซั่นว่านะ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำนะครับนะนะ แล้วมาพอกันไหมคลิปหน้าแซ่บๆนัวๆกันยังสี่เด้อพี่น้องเด้อผมสิขอตัวไปกินข้าวเหนียวกับป่นก่อนสงสัยกินปลาอันนี้บ่อยู่ท้องดอกพี่น้องเนาะแม่นบ่ <laughs> โอเคครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ